สี
สีอะไร
สวยอาทิตย์สวย
อันนี้ก็สวย
สวย ดีใจสวย
นี่ก็สวย
ดีใจสวย ดีใจสวย
อันนี้ก็สวย
ดีใจสวย ดีใจสวย
อันนี้ก็สวย
ดีใจสวย
สีดำลูก
ดีใจสว
นี่ก็สวย
ย
สีเขียว
เก็บกล้วยเก็บกล้วย
เก็บไว้ดีกว่าปะ เอาไปเก็บปะ โอ้ซ่อนนี่ เอาสีใส่ให้ครบลูก อ้าว ห้ามซ่อนกันลูก เอาไปเก็บไว้เป็นที่ เอาใส่สีใส่ให้ครบ ว้า
รอไว้รอไว้
ว น้องนะกเอาไว้ น้องมาเล่นน้องต่อไว้ดิ มาเดี๋ยวไปไหว้ลูก ไปไหว้ไหน เอาสีน้ำตาลใส่ด้วยนะ เอาสีน้ำตาลใส่กอง สีน้ำตาลอยู่ไหนลูก นั่นไง สีน้ำตาลกับสีแดงนะเอาใส่กอง โอ้ย เก็บสีใส่กองให้หมดโมเดลนะ สียังเหลืออยู่เลย นั่นไง ใต้โซฟานั่นน่ะ นั่นไง